เสร็จแล้วครับ แกงเผ็ดหมูมะเขืออ่อนครับ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับ สีสันน่าทานไหมครับ ข้าวสวยสักหนึ่งจานครับ อร่อยนักแลนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ที่รักครับ วันนี้ครัวนิดวีแฟมิลี่ขอนำเสนอ แกงหมูมะเขืออ่อนครับ อันนี้เป็นมะเขืออ่อนนะฮะ เทียบเท่ากับมะเขือคืนแต่ไม่คืนเหมือนมะเขือคืนนะครับ จะออกคืนนิดๆนะฮะ แล้วก็เป็นหมูสามชั้นกับหมูแดงนะครับ พริกแกงครับ อันนี้เป็นส่วนผสมของพริกแกงเผ็ดกลางกับพริกแกงเผ็ดใต้นะครับ ตามด้วยใบกะเพราครับ และพริกสี่สีครับ มีเหลืองแดง เขียวหยก ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ขนอก้อนครับนะฮะ ก็ของทุกอย่างพร้อมแล้วครับ เราจะเริ่มทำเมนูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ติดแก๊สตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ กระทะร้อนก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ครับใส่พริกแกงลงไปครับ เราจะผัดให้จนพริกแกงมีกลิ่นหอมนะครับ ตอนนี้เครื่องแกงก็ส่งกลิ่นหอมดีครับ ใส่นี่เลยครับหมูลงไป ให้พอหมูสะดุ้งครับเติมน้ำลงไปเลยครับ เติมน้ำลงไปครับ ตั้งไว้ให้เดือดอีกทีนะครับ แกงก็เดือดดีนะครับ เราก็จะใส่ น้ำตาล ลงไปปรุงรสนะครับ เค็มอย่าเพิ่งใส่นะครับบางที พริกแกงใส่เกลือมาเค็มแล้วเนาะ เราต้องชิมก่อนนะฮะ ก็ต้องค่อยใส่ค่อยๆปรุงนะครับ ครับใส่ขนอก้อนสักหนึ่งก้อนครับ น้ำตาลหนึ่งนิดครับ อ่าชิมรสอีกทีครับ ใส่ผงนัวลงไปหน่อยครับ นี่รสชาติก็ได้ที่แล้วครับนะฮะใส่มะเขือลงไปเลย ครับตอนนี้น้ำก็เดือดมะเขือก็สุกแล้วครับ ใส่นี่นะฮะใบมะกรูดพริกสี่สีครับลงไปเลยครับ ตามด้วยใบกะเพราครับ เป็นอันเสร็จครับเป็นอันเสร็จแล้ว เป็นไงครับน่าทานไหมครับ ดูสีสันแล้วจัดจ้านดีนะฮะ เสร็จแล้วครับแกงเผ็ดหมูมะเขืออ่อนครับ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับ สีสันน่าทานไหมครับ ข้าวสวยสักหนึ่งจานครับอร่อยนักแลนะครับ ไปทำกันทานนะครับลองไปทำกันทานดูนะฮะแซ่บแซ่บหลายครับ สำหรับคลิปนี้นิดวีปแฟมิลี่ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะฮะ และก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้นิดวีปแฟมิลี่ได้มีแรงใจ ทำคลิปต่อไปครับ ก็ขอกราบลาครับบ๊ายบายสวัสดีครับ